วิธีการกดเครื่องคิดเลขเวลาซื้อหุ้นว่าถ้าเรามีเงิน 29,000 เราจะซื้อได้กี่หุ้นลองมาดูกันนะคะ
เราก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ 29,000 นะ เสร็จแล้วนะคะ หุ้นราคากี่บาท สมมุติว่าหุ้นตัวนั้นราคา 8 บาท 70 ตังค์แล้วกดหารนะคะ หาร 8.70 เท่ากับ เราก็จะซื้อหุ้นได้ประมาณ 3,300 หุ้นนะคะ
เวลาซื้อหุ้นนะคะ เราก็มาที่สตรีมมิ่งนะคะ เราก็มาที่บัญชีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Deposit Withdraw Transfer กดมาแล้วนะคะ เราก็มาเข้าตรง e-payment ODD นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะ ก็กลับเข้าหน้าหลักนะคะ อันนี้เป็นวิธีการกดเครื่องคิดเลขนะคะ เวลาเราซื้อหุ้นนะ สมมุติเราจะซื้อหุ้นนะคะ เรามีเงินอยู่ 30,000 บาทนะ เราก็กดไป 30,000 นะคะ ราคาหุ้นเท่าไหร่คะ เราก็มาหารนะ ราคาหุ้นที่ 8 บาท 70 สตางค์นะคะ ก็หารด้วย 8.70 นะคะ เท่ากับนะคะ เราก็จะซื้อหุ้นได้โดยประมาณ 3,400 หุ้นนะคะ เพราะเวลาซื้อหุ้นเราจะต้องปัดนะคะ เป็นเลขหลักร้อยนะ ก็จะเป็น 3,400 หุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราซื้อที่เซ็ตอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่โปรแกรม เราก็มาอยู่ที่หน้าสตรีมมิ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะ เราก็มากดที่ buy and sell นะคะ ตัวที่ซื้อเราจะซื้อ TTW นะคะ ที่ทำน้ำแล้วเมื่อกี้เรากดเอาไว้แล้วนะ ที่ 3,400 หุ้นนะคะ 3,400 หุ้นนะ แล้วก็กด next นะคะ อันนี้เป็นราคาปัจจุบันนะ ถ้าเครื่องมันคำนวณให้แบบนี้มันก็จะเร็วนะคะ เราก็เอาราคาที่เขาให้เลยนะคะ แล้วเราก็กดพินของเราไป แล้วเรากดปุ่ม buy นะคะ โอเค เขาก็จะให้ confirm นะคะว่า 3,400 หุ้นนะคะ ราคาที่ 8 บาท 70 สตางค์นะคะ อันนี้นะ ก็จะเป็นเท่านี้นะคะ กด confirm โอเค พอตรงนี้ปุ๊บ กด M นะคะ ถ้าเป็น M ก็คือ match นะคะ เราก็ได้ 3,400 หุ้นแล้วนะคะ โอเค เรามาดูที่ portfolio เราเนาะ มันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ซื้อหุ้นไม่ยากเลยนะ คำนวณแบบนี้แล้วก็เข้าซื้อแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ